นอก
ดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆจ้าเนี่ย
Warten.
จะเอา
เลือกคำภาค ไอ้ไม่ใช่เลือกคำภาค
จะเอา จะเอาเรือเอ้ยเอารถข้ามฟากจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ย
ปวดเยี่ยว
มาจอดรถไว้นี่แล้วก็เอารถ ขึ้นเรือข้ามฟากไปฝั่งโน้นจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เอันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่รู้ไหม
ไม่ถามเขานู่นหรือว่านู่นป้าย
โอ้นี่ไงป้ายบอก
มาแต่ไม่เคยจำ
เออเนี่ยจะเอารถไอ้
มีรอบหนึ่งอะเดินจากโน้นไปโน้นก็มีตรงโน้นก็จะมีที่นั่งกินข้าวกินอ่ะ
รถ
จะเดินไปประมาณ30 นาทีเนี่ยเดินรอบๆเดินริมนี้ไปเลย
พี่เดิน พี่ไปลงเรือฝั่งโน้นแล้วพี่ก็เดินใช่ปะ
เกิน
จอดฝั่งโน้น
เกินไปไหมเนี่ย
อ๋อพี่มาจากฝั่งโน้นอ๋อ
จอดฝั่งโน้นแล้วก็เดินไปเนี่ย
อ๋อ
30 นาที40 นาที
อืม
เดินไปแล้วก็จะมีร้านอาหาร ไปนั่ง
อ๋อจ้ะ
อันนี้เกินไปไหมพวกขับรถมา
ลมชมวิวตรงโน้น
มาขับต้องไป เสียตัง ค่าเรือขับฟากอีก
นี่จ้ะเพื่อนๆโอ้อากาศดีมากเลยพี่วัววันนี้อากาศดีมาก เนี่ยทุกคนเขาก็ เอารถมาจอดตรงนี้นะจ๊ะ เอารถ
เดี๋ยวพี่เอาอันนั้นก่อนเครื่องดื่ม
ข้ามฟาก เรือไปฝั่งโน้นจ้ะเพื่อนจ้ะ คนเยอะเยอะ แต่ไม่รู้เรือมากี่โมงเนาะ นี่จ้ะเรือมาแล้วจ้ะได้ยินเสียงปิ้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 งอยู่ เรือกำลังมาจ้ะ นี่จ้ะเขาก็มาจอดรถนี่เลยจ้ะเพื่อนจอดรถ รอกันเป็นแถวเลยจ้ะ
โอ้ย ขวดอยู่ข้างใน
ฮะ
ขวดอยู่ข้างใน
เอา นู่นมาแล้วจ้ะเรือมาแล้วเพื่อนๆจ้ะ นู่น
Zumindest die Personen
นู่นเรือมาแล้วเรือมาแล้วจ้ะ
เอาสาจะกินสักหน่อย
Werden.
ไอ้กิ๊บ ไอ้กิ๊บ
คนหนึ่งถือขวดคนหนึ่งถือแก้ว กระดอกกระเดือฮะ
ทำไมไม่เอาในไว้ในรถล่ะจ้ะคุณพี่
ไม่เป็นไรเลยธรรมชาติ
รถ รถรถ
ธรรมชาติ
รถ
พักเถอะเนาะ เอาเอา เอา
เพื่อนเพื่อน
เออ
ไปจ้ะ เขาเอา รถลง ขึ้นได้ทีละ3คันจ้ะเพื่อนๆจ้ะขึ้นได้ทีละ3คัน รถเราคันที่3เนาะ รถเราคันที่3จ้ะ
Das war hier schon mal alles.
พี่มน <laughs> มา พี่มนตามมาเดินขึ้นไป มา ไปจ้ะ พี่มนมานี่ดิพี่มน
อุ้ยเชิญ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 
อะไรเนี่ยแดดกำลังดีเลยพี่มน มา พี่มน <laughs> มาจ้ะ
สวยมากพี่มดมา
ตอนนี้แฟนพี่มน นี่จ้ะแฟนพี่มนพาเอาเรือเอารถขึ้นเรือ <laughs> เอารถขึ้นเรือไม่ใช่เอาเรือขึ้นรถ <laughs> เอารถขึ้นเรือจ้ะข้ามฟากจ้ะนี่สวยมากเลยเพื่อนๆมาเด้อ
สวยมาก เฮ้ยเห็นหน้าหน่อย
นี่จ้ะ นี่จ้ะ อากาศดีมากเลยวันนี้อากาศดีมากครับพี่ เราน่าจะเอาชุดว่ายน้ำ
แต่ตอนเช้าไม่ดี
เอาชุดว่ายน้ำมาเล่นน้ำกันนะพี่ กางเกงขาสั้นก็ได้เสื้อยืดเนาะ นะ
พี่ว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่ต้องว่ายหรอกงั้นน่ะ
เร็ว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 อายเขา
ยืนอยู่
อายเขาเร็ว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 
อย่าโว้ยอย่าโว้ยโว้ย
ปล่อย
เบียร์
Und hier, Whisky.
อย่า
จ้ะร้านอาหารไอศกรีมสวยมากเลยเพื่อนๆอยู่ริม
Okay, kann laufen.
โอ้ยเต็มเต็มเลยเนาะพี่มนต์ดูที่คน
แม่น้ำเลยเนาะเฮีย คนเต็มเลยจ้ะ
แสดงว่าเขาวันที่เขาไปเลี้ยงไอ้เด็กที่ว่าเจ็ดขวบอ่ะ
นี่จ้ะเรือเต็มเลยจ้ะเพื่อนจ๋าเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเรือเต็มเลยจ้าตรงนี้
Wohl, wir laufen, ja.
นี่จ้ะรถ
แค่นี้นะ
เอารถข้ามฟาก
Ich muss damit fahren. Kann ich finden. พากันเดินไปนะพี่
ได้ได้จ้ะ
ไปเยี่ยวก่อน
ได้ได้ได้
ไหน พี่แค่ติด
สวยมากเลยพี่บัว <laughs>
ดูแดดดิ
แดดเปรี้ยงเลยจ้า จ้าเพื่อนๆจ้าเนี่ย อากาศก็ดีมากเลยจ้าเพื่อนๆจ้าเนี่ย
เจอกันที่ร้านอาหารนะ
จ้าโอเคจ้า
เดี๋ยวพี่ไปก่อนพี่เข้าห้องน้ำ
จ้าจ้าโอเคจ้า
โอเค โอเค
เยี่ยมไหมคะ สวยมากด้วยเนาะ
นี่จ้ะ เรือข้ามฟาก นี่เราข้ามมาจากฝั่งโน้นนะจ๊ะเราอยู่ฝั่งโน้นแล้วเราก็ ข้ามมาฝั่งนี้จ้ะเนี่ย มา
ตังมาเผื่อพี่ไหม
ตรงนี้
พี่มี5 ยูโร
สวยมากเลยจ้ะเป็นบังกะโลเป็นเอ้า
Da in Hinter deiner Auto. Bitte, kannst du, ich denke, hinter. Kann ich die zusammen von my point und so.
Nein, alles gut.
Du hast doch gefahren, ganze Zeit.
Egal. Stecken ein.
เก็บ
Wir brauchen.
Foto später.
เนาะ
รูปป้ายมันอ่ะจะได้รู้เอาให้แฟนดู
เนี่ย สวยสวยมากยอมรับ ร้านไอติม
ป้ายมันอยู่ทางเข้า
จุด เรือข้ามฟากมาจ้ะเพื่อนจ๋าเนาะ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 
Einer Tag vom extra vom die Kosse, Krosse, vom die Essen.
ทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนจ๋า
Nein, aber von uns jeden Tag, ne?
นี่มายืนตรงจุดชมวิวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มายืนจุดชมวิวนี่ ดูคนนั้นว่ายน้ำ เรือว่ายน้ำ ผูกสีแดงๆไว้ด้วยจ้ะ เรือวันนี้ก็จะเอาเรือออก ยืนจุดชมวิวจ้ะ เพื่อนจ๋า สวยมากเลยจ้ะนี่ มันจ้ะ คนเยอะมากเลยจ้ะวันนี้วันอาทิตย์คนเต็มไปหมดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ อยู่นี่จ้ะร้านอาหารร้านไอศครีมจ้ะวันนี้เนาะ ร้านอาหารร้านไอศครีมบนเขาจ้ะเพื่อน บางคนก็จะขับ รถ บิ๊กไบค์มา กลุ่มบิ๊กไบค์มาจอดกินไอศครีมกินเบียร์กิน กาแฟขนมแล้วแต่จ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ คนเยอะมาก สวยด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่จุดชมวิวจ้ะ เนาะ Wie Thomas, wie heißt es hier dieser Platz?
นี่ป้ายแผนที่ตรงนี้ไปถ่ายเอา
Linkenmühle.
Wie bitte?
Linkenmühle, ich glaube.
Linkenmühle.
Ja.
โอเค Linkenmühle Linkenmühle จำเพื่อนจ๋าจุด
ลิงก์กัน
จุดจุดจุด
เอาถ่ายพี่ด้วย
จุดเอาเรือไอจุดเอารถขึ้นเรือข้ามฟากจ้ะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวแกไปดูอยู่อ๋อนั่นไง
Hier. Wir sind hier, Linkenmühle.
อ๋อโอเค นี่จ้าเราอยู่ตรงนี้จ้ะ Linkenmühle จ้ะเพื่อนจ๋าจุดที่เราอยู่นี่นะคะเนาะนี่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 ได้จ้ะเพื่อนจ๋านี่นี่คือ
Wovon Lettermann?
ลิงก์กันมือเหลือนะ
ใช่เราอยู่ Linkenmühle จุดสีแดงอะจ้ะจุด
Wo wir sind Lettermann mich Anton.
marker แดงอะ
Hier sicher.
นี่จ้ะ
Ja.